วันนี้เราจะมาเอาใบมะละกอกันนะครับ ใบมะละกอมีฤทธิ์ในการกำจัดหนอนอย่างเช่นหนอนผีเสื้อหนอนใยผักและหนอนทุกชนิดที่เข้าทำลายต้นพืชและใบมะละกอแบบนี้ยังช่วยยับยั้งเพี้ยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งใช้ได้หมดเลยครับในการใช้ใบมะละกอต่อ1ครั้งนะครับเราจะใช้ประมาณ1กิโลกรัม ใบมะละกอเราจะใช้ใบมะละกอนะครับที่แก่ๆเท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาแนะนำในการใช้ใบมะละกอแก่ๆนะครับนำไปกำจัดหนอนใยผักนะครับ หนอนผีเสื้อและหนอนทุกชนิดที่เข้าทำลายต้นพืช ใบมะละกอจะมีสารที่ออกฤทธิ์นะครับอย่างเช่นนะครับสารที่ชื่อว่าปาเป็นนะครับสารตัวนี้นะครับออกฤทธิ์กำจัดหนอนได้ทุกชนิดนะครับและยังควบคุมเพี้ยอย่างเช่นเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งได้อีกต่างหากนะครับเราจะใช้วิธีการตำแบบนี้ ตำให้ละเอียดหรือเราจะนำไปบด เราจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็ได้ เมื่อเราตำแล้วเราจะได้อะไรจากใบมะละกอเราจะได้สารเหนียวๆ ที่เรียกว่าสารปาเป็นนั่นเอง เราจะใช้ประมาณ1กิโลอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เมื่อเราได้ใบมะละกอตามที่เราต้องการแล้วขั้นตอนนี้นะครับถ้าใครกลัวยางมะละกอจะกัดมือนะครับเพราะว่ายางมะละกอจะทำให้มือของเราคันมากเราควรใส่ถุงมือนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ภาชนะเลยครับ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับประมาณ 1-2 ลิตร เสร็จแล้วเราก็ทำการขยำแบบนี้เลยครับ ยางเหนียวเหนียว ที่เราตำนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ เราจะได้สารปาเป็น จากใบมะละกอ นำไปกำจัดหนอนได้ทุกชนิดนะครับอย่างเช่นหนอนผีเสื้อหนอนใยผักนะครับและยังไปควบคุมการเกิดของเพี้ยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งนะครับใช้ได้หมด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องนำไปกรองนะครับ เพื่อใช้แต่น้ำอย่างเดียวนะครับ เราก็นำน้ำใบมะละกอใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ ก่อนที่ผมจะพามาใช้น้ำยาจากใบมะละกอนะครับ ผมพามาดูเพี้ยแป้งซึ่งเกิดกับต้นพริกเหมือนกันทุกท่านดูครับ ขาวๆเลยครับ อีกไม่นานนะครับ ต้นพริกต้นนี้นะครับ จะโดนเพี้ยเข้าทำลายและเฉาตายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรามีใบมะละกอใกล้ๆบ้านของเรานะครับ และเราไม่ได้ซื้อหาด้วยนะครับ เรานำใบมะละกอนะครับ ผสมน้ำนะครับ นี่ทำแบบนี้เลยครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืช ในการใช้สารปาเป็นนะครับ ซึ่งมีอยู่ในใบมะละกอนะครับ นำมาฉีดพ่นที่ต้นพืชนะครับ เพื่อกำจัดหนอนทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนผีเสื้อหนอนใยผัก และหนอนทุกชนิดนะครับ ที่ทำลายต้นพืชนะครับ และยังควบคุมนะครับ การเกิดของเพลี้ยได้ เพราะว่าในใบมะละกอนะครับ จะมียางเหนียวๆซึ่งเป็นสารปาเป็นนั่นเอง ในการฉีดพ่นนะครับ เราควรฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ทุก7วันนะครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ผมบอกเลยว่าได้ผลดี และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าต้นพริกต้นนี้นะครับกำลังติดผล แต่โดนศัตรูพืชอย่างเพลี้ย และศัตรูพืชอย่างหนอนนะครับ เข้าทำลาย เพราะฉะนั้นนะครับ เราใช้ใบมะละกอเลยครับ หรือแม้ว่าศัตรูพืชยังไม่เข้ารบกวนต้นพืชนะครับ เราก็ใช้ใบมะละกอนะครับตำให้ละเอียด และนำมาผสมน้ำฉีดพ่นเพื่อป้องกันได้นะครับ และผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับ จากใบมะละกอของใกล้ตัวนำมากำจัดศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับ นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ประโยชน์จากใบมะละกอซึ่งมีสารปาเป็นอยู่นะครับนำมากำจัดหนอนนำมากำจัดเพลี้ย และป้องกันได้ด้วยครับ